อย่ามามาเลยมึง
ผมไม่ได้มาแรงผมมาพูดตามความจริง
ตายนะตัวเดียวกัน จะตายไหมอ่ะ
ฮัลโหล
วินยังนะตัวนี้นะ
แล้วขอเรียกวินนะพี่
มึงเละมั้งครับมึงเละมั้ง
แล้วผมก็เลยมาแล้ว
มึงเละมั้งเลยปลื้อตัวนี้เลยปลื้อ
แล้วผมก็เลยมาแล้ว แล้วผมไปรับไหนอะ
ไม่รู้มึง
แล้วผมก็เลยมาแล้ว
เลยเลย
ลูกค้าเรียกอะผมไม่ได้โบกลูกค้าซะหน่อย
เละมั้ง
ผมก็เลยแล้วผมก็เลยมาให้พี่แล้วนี่ใช่ไหมผมมาจอดตรงหน้าแล้ว ใช่ไหมผมให้เกียรติแล้ว
แม่งเนี่ย อย่ามามาเลยมึง
ผมไม่ได้มาแรงผมมาพูดตามความจริง
ตายนะตัวเดียวกัน จะตายไหมอ่ะ
ดู
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ